เพิ่งนอนเป็นอะไรนะ นอนเป็นอะไรฮะ
เราเป็น
เป็นปีเตอร์เหรอ
ปีเตอร์
เฮ้ยมันจะหงายเราหลังไหมเนี่ย
ถ้าจะว่าว่าปีเตอร์มัน
<laughs> ปีเตอร์มันทำไม มันทำไม แล้วลูกลูกออกกำลังกายกันใช่ไหมวันเนี้ย โอ้โห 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 ลูกครับ นี่เห็นเลยรู้เลยเนี่ยว่าเป็นยังไงเนี่ย โอ้โห แล้วเป็นเป็นท่าอีแมงสดิ้งดิอีตูดแมงสดิ้งเนี่ย อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งตูดแมงสดิ้งเนี่ยไหนเราไปหน่อย ที่มันกระดุกกระดิกตูดเนี่ย ตูดมันหน้าตีเนี่ย โอ้โห บีบอย โอ้โห บีบอย โอ้โห บีบอย เด็กอนุบาลสองนะครับผม บีบอย
ก็ยืนแล้วก็ก็เป็นไดโนเลย
อ่าเดโนยังไงเดโนไง อ่าดูดูโอ้โห โอ้โห โอ้โห มันมันมันขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โห ดูกอล์ฟเต้นซะก่อน ดูกอล์ฟเต้นซะก่อน เป็นยังไง เอาให้เหงื่อเลย พักเหนื่อยใช่ไหมดูหน้าดิ อมชมพูดูเหงื่อดิซิบซิบคนนี้โอ้โห เหงื่อซิบซิบ โอ้โห โอ้โห
ก็นอนแล้วก็ก็เป็น
แม่รู้เลยพี่ดูครับ
หาง
โตมาถ้าเธอ ถ้าเธอไปผับเนี่ยเธอต้องให้แม่ไปด้วยนะ
ไดโนเลย
จริงเหรอ
จริง
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้โห
ก็พักขับแบบนี้แล้วก็ก็เป็นก็เป็นขับไดโนแบบนี้เลย
อ่ะ อ่ะ ขอแบบมันๆมาก จะไปละ ขอมันๆมาก
ก็เป็นขับไดโนแบบนี้เลย เป็นเลย เป็น